ครับสวัสดีวันนี้เรามาดูเรื่องของ Air 4 นะแบบแผ่นวัดกันตัวนี้นะเป็นวงจรนะ ตัวนี้แบบอากาศเข้ามากโวลต์ที่ขั้ว VS สูงนะครับมันมีสองแบบอยู่ตัวหนึ่ง อากาศเข้ามากโวลต์ที่ขั้ว VS น้อยนะครับก็คือ Air 4 ตัวนี้นะครับตัวนี้มีใช้ใน BMW กับมีใช้ใน Volvo นะครับ เดี๋ยวเรา เห็นขั้ว FC ไหม เห็น FC ไหม FC
4มันต้องเป็น plunger
เดี๋ยว
อ่ะตัวเนี้ยกัน
ตรงนี้นะ FC กับ E ที่ต่อกาวรีเลย์ปั๊มนะครับ นะ แล้วก็จะมีขั้วนะเล่าให้ฟังนิดนึงนะ VB โวลต์ นะโวลต์แบตเตอรี่ VS โวลต์เซนเซอร์ VC นะโวลต์คงที่นะ ก็ เดี๋ยวเราเปิดตัวนี้ออกมาให้หน่อยเปิดแผ่นวัด แผ่นด้านล่าง แผ่นล่างก่อน ท่านประวัติขอเปิดแผ่นข้างล่างหน่อย พลิกกลับข้างพลิกกลับข้างพลิกนั้นจอดนั้นหน่อย เดี๋ยวเราจะถอดออกมาแล้วก็มาศึกษากันนะ ถ้าสนใจเรียนวายสายไฟนะก็อย่าลืมนะครับมาเรียนได้นะครับอันนี้สั้นๆไว้ดูก่อน